เด้อ นี่ ไม่มีอะไร มีแต่ขนมกับนม ตื่นไม่ทำตื่นไม่ทันทำกับข้าวค่ะ รอพระยังไม่มีใครมาเลย วันนี้เงียบเงียบไม่มีใครสักคน อากาศก็ดีดีสงสัยฝนจะตกวันนี้นะเห็นไหมเงียบเหงา รอใส่บาตรค่ะรอพระมา มีแต่แม่น้อยวันนี้ไม่มีใครค่ะ อืม มารอใส่บาตรนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมีแต่ขนมกับข้าวนะคะ กับนมค่ะ อากาศเย็นดี เอ๊ะวันนี้นะเจ้ยก็ไม่มาเนาะ ใส่แมสก่อนเดี๋ยวพระมาใส่ไม่ทัน
ไม่มา
เพิ่นไม่อยู่บ่วันนี้วันวันนี้วันเสาร์ ตื่นสายบ่ วันเพิ่นตีดัมมี่กับพ่อเฒ่าบ่ปะนี่ บ่แน่เด้ มาแล้วมั้งเห็นรถพระมาแล้วยาย มาแล้วล่ะ มาจากองค์เนาะ สามองค์
สามบอก
มาสามองค์ยาย ยังยังไม่ต่อเสียง มาแล้วจ้ะ วันนี้อากาศเย็นเนาะ
เรากับเขามันเสียอากาศ
อืม
เราฝนสิตกมันสิมาหาเฮาบ่
ตกอยู่ดอกแต่จะสัญญาณได้เท่านั้น
นอนมันนอน
อืมเย็น นอนดีละพูดมักนอน
มันใบไม้ร่มแค่มันนอก
แล้ว โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ